สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวออดหลอดครับผมพี่น้อง ลุงแบงค์บ่วงหนูหมานครับผม
ครับผม
มื้อนี้เฮาไปหยัง
มาใส่หนู ใส่หนูคือเก่าครับ
ใส่หนูคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นหมายใหม่ หมายป่าอ้อยครับพี่น้อง
ป่าอ้อยแต่
โอ้ หัวปีเนาะ ถ้าถืกนี่
เอาเมือบ่เบิด เอาเมือบ่เบิดเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ถ้าถืกนี่ถือว่าเก่งแฮงอะ ทางมันหายกว่า โอ้ย ซอยสลัม
มันมีแต่ทางสาธารณะ บ่มีทางส่วนโตเลย
บ่มีทางประจำของมันเลย ไปทั่วทีปทั่วแดนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่ โอ้ ใส่จนวิน อีเกิ่งก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ไป ไปเฮาไปลุงแบงค์
แต่ว่า ฮะ ข้อยย้านได้บ่วงบ่พอ 10 หลังอยู่มื้อนี้
บ่มีหมายเนาะ
บ่มีหมาย
เอ้ย ของลุงแบงค์แย่อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ของผม ผมมีหมายอยู่เด้อ
ได้งมหาได้เมือคืนเมือบ่เนาะ
เออ เอาละ ไป ติดตามเบิ่งครับผมพี่น้องครับ
ลองเบิ่งเนาะ
ครับ เอ้ย มื้อนี้เอฟซีขอมาก็เลยจัดให้เพิ่นมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ของไผถืกเนาะบัดนี้ ฮะ ฮะ บ่วงหยัง บ่วงหยัง โอ้ บ่วงซิ่งตัวนี้
แม่นบ่
บ่วงซิ่ง บ่วงซิ่ง บ่วงซิ่งถืกแล้วผมพี่น้อง ทำงานแล้วบ่วงซิ่ง แบ่งไทยด้วยนะ เฮ้ย น่ารัก
นั่นเลยนะ
พี่น้องเอ้ย บ่วงซิ่งทำงานแล้วครับผม
โอ้ นั่นอุ้ย
โอ้ ตัวใหญ่
นี่ตัว อุ้ย กันถืกมันก็คุ้มเนาะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ พี่น้องเอ้ย
นึกว่าจะพลาดซะแล้ว
นึกว่าจะพลาดซะแล้วครับ ตายซะเนาะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
นี่
ของแท้เลย ของแท้ ของแท้ ฮึบ นี่เอาจังได๋
นี่จังซี่ดิ
งวด มันแม่นบ่ล่ะ แม่น เส้นละ 10 โอ้ย โอ้ย สะนอ สะนอ กินบ่นอ
ฮึบ เอ้ย เอา หนึ่งแล้วครับผม หนึ่งแต้มแล้ว คืนนี้กับบ่วงซิ่ง ถืกเส้นในตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ถืกเส้นใน บิด เอาถิ่มเลย ขี้คร้านดัด ไป มันเราฮ้องบ่ดังเนาะ ไปต่อครับผมพี่น้อง ลุงแบงค์เข้าไปทางพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิออกมาทางพี้บาด จะถืกฮ้องดังๆ เด้อ ถืกฮ้องดังๆ เด้อ พี้ ป่องพี้เด้ ผมออกมา ผมออกมาป่องพี้ มิดซีรีครับผมพี่น้อง ติดตามต่อไปครับผม สิได้จักโตคืนนี้ เอ้ย ใส่ยากปะโถ เอ้า เอ้า ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว โอ้ อันนี้หนูจ๋า ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว อันนี้หนูจ๋า
นี่สิปล่อย ปล่อยบ่
โอ้ย หนูจ๋าส่ำนี่ จะเอาไปอยู่บ่
ปล่อย
เฮ้ย หนูจ๋าหน่อย พี่น้อง ส่ำนิ้วโปรตีน
11 12 ไป ปล่อยไป
ไป ไป ไปแล้วครับพี่น้อง หนูจ๋าหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยว ฮะ เป็นจังได ไป เออ สำพอดอก บ่วงมันอันลั่นตั้งแต่แรก หนูน้อยนี่ หนูจ๋า หนูจ๋า ปล่อยไปหนึ่งแล้วครับ
โอ้ย
ได้หนึ่งแต้มเองครับพี่น้อง
บ่วงลวดบ่ทำงานเลยครับ
บ่วงหมานลุงแบงค์ยังบ่ทันทำงานครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันใหม่
บ่ทำงานเลยมื้อนี้ บ่ฮู้ป่องสิใส่ <laughs> ยอม มันบ่ไปนำด่านเนาะ มันไปทั่วทีปทั่วแดน หาไต่นำต้นอ้อยกินไปเลย บ่วงลวดบ่ทำงานก็หลายเติบละ
เฮาสิยามอีกบ่ เฮาสิมื้ออื่นเช้า
มื้อเช้า
มื้ออื่นเช้าเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาพ้อกันใหม่ครับผมพี่น้อง กับหนูป่าอ้อย <laughs> ไปครับพี่น้องเฮา เช้าแล้ว ตี 5 15 แล้วเนาะ
แม่น
นะครับ ลุงแบงค์เฮา ยามบ่วงกันดีกว่าครับ เมื่อแต่ตี 5 พี่น้องเอ้ย ผู้ อีเกิ่งยังบ่ทันตกดินอยู่ เอ้ย
ยามหนาว
ไปลุ้นกันครับ จะได้เพิ่มบ่ อู้ ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นั่น ถืกแล้ว ถืกแล้ว หนึ่งแต้มแล้วครับเช้านี้ อู้ คูรูเลยพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นบ่ฮ้องเนาะ หนูนี่เนาะ ถืกแล้วลุงแบงค์เอ้ย นี่ หนึ่งตัว เช้านี้หนึ่งแต้มนะครับ หลังจากยามมาหลายหลังครับพี่น้อง ผมถืก สองตัวเอง พี่น้องเอ้ย เป็นไงลุงแบงค์ มันเตะบ่วงแน่ปะ บ่ทันจบอยู่ บ่ทันจบเกมอยู่ พี่น้องเอ้ย ถืกอีกแล้วครับผม โอ้ ตัวงามๆ ว่าอยู่ หญ้ามันล้ม สองตัวแล้วครับเช้านี้ พี่น้อง ตัวงามๆ เลย อึ๊บ ครับผม กำลังงาม ตัวที่สองเช้านี้ เฮ้ย ลุงแบงค์เป็นจั่งใดลุงแบงค์ ลุงแบงค์มิดซีรีส์อยู่ว่าซั่น
นี่มิดเลยนี่ หาบ่วงเจ้าของยังบ่พ้อ
ลุงแบงค์นำหาบ่วงอยู่ครับ บ่แม่นถืกม้วนอ้อเหยาะอยู่นะบ่ ลุงแบงค์ถืกแล้วครับ
ตัวนี้ครับ
ฮะ
ตัวนี้ครับ
โอ้
มาเลย มาเลย
หนูจ๋า
จ๋าก็เอา
โอ้ จ๋า จ๋ากำลัง
จ๋าพอดี
จ๋าพอดี จ๋า 14
โอ้ย ว่าแต่กระสอบสิตกงาน
<laughs>
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย แกล้งค่อยพ่อ ได้
ลุงแบงค์มาหนึ่งนะครับผม
กระสอบได้ทำงานแล้วครับ
<laughs>
ว่าแต่สิตกงาน
ว่าแต่กระสอบสิตกงานเนาะ พุ้น ทางพุ้นอีกมานี่ ลุงแบงค์ลาวยามบ่ทันหมดเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามมึงครับผม อ่ะ ผมยามของผมก่อน เดี๋ยวข่าวสิจบ ลุงแบงค์ ลุงแบงค์เอ้ย บ่วงเสีย โอ้ นี่ โอ้ โอ้ มันขาดผ้าบ่วงมาพี้เสย ถืกอีกแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> หนูจ๋า จ๋ากำลังพอดีครับผมพี่น้อง ส่ำนี้ <laughs> เดี๋ยวขอปลดก่อนเด้อ ที่สามนะครับเช้านี้ บ่าวอีสาน นึกว่าบ่วงหาย ลุงแบงค์ตีไข่แตกแล้วครับ หนึ่งแต้ม ถ้าลวดตัวนี้เอาคืนได้ครับ มิดซีรี ชึบ เฮ้ย
เอาละ
ได้สี่ตัวครับ
สี่ตัวก็เอาละ ห้าตัวครับ รวมแล้วห้าตัว
คลิปนี้ได้แล้วรวมแล้วห้าตัวครับ กับคลิปป่าอ้อย
บ่ผ่านเนาะ
บ่ผ่านเลย
บ่ผ่าน บ่ผ่าน หนูหลายแต่ว่าใส่ยากแฮง
ใส่ยาก เออ
ใส่ยากแฮง มันเป็นป่าหญ้าแล้วมันไปทั่วทีป ป่าอ้อย หนูยังฮ้องแซวอยู่ มาแต่กรุงเทพฯ กูสิได้กินอยู่หว่า
ได้กินอยู่นะ โอเคครับผมพี่น้อง สามตัว เอฟซีเพิ่นมาจากกรุงเทพฯ เพิ่น
เพิ่นสั่ง
เพิ่นสั่ง
มื้อนี้ยอมให้บ่าวอีสาน
ลุงแบงค์ว่ายอมให้บ่วงซิ่งว่าซั่น บ่าวอีสาน
ยอมบ่วงซิ่งก่อนมื้อนี้
<laughs>
มันบ่ได้ท่องคาถา
<laughs> ลุงแบงค์ลาวหลงคาถา ลาวคาแต่หาหลักบ่วง ลาวหลงคาถา
<laughs> หลงเลย แนมหาหลักบ่วงบ่เห็น หลงคาถาเลย มื้อนี้ยอมเพิ่น
ครับผม เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ได้ห้าโตเนาะลุงแบงค์เนาะ แม่น รวมกันแล้ว ครับผม จะได้ก็ขอฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมพี่น้อง ถ้ามักเด้อ ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับผม ถ้าบ่มักก็เบิ่งให้ซื่อๆก็ได้ <laughs> ครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม พระตีระฆังแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีสานออดหลอดครับ
ครับ
โอ้ นี่ผมใส่อยู่สวนครับผมพี่น้อง ตัวนี้ ใส่ไว้อยู่สองมื้อ บ่แล่น มันแล่นมื้อนี้พอดีฮะ เรียบร้อยตัว หมดแล้วครับผมพี่น้องครับ